สวัสดีค่ะ ก็จะพามาชมนะคะอันนี้ กล้วยน้ำว้าค่อมนะคะน้ำว้าค่อมด่างที่ออกปลีนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นมิ้นท์นะคะ เนี่ยค่ะเก็บเอาไว้ นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ เป็นน้ำว้าค่อมนะคะ รอบนี้เขาจะสีออกมิ้นท์นะคะ นี่ค่ะ ทำให้ลูกเขาออกมิ้นท์หมดเลย นี่ค่ะ เตี้ยนิดเดียว นี่นะคะลายของ กล้วยนะคะเนี่ยค่ะ พอด่างปุ๊บเขาจะออกลายด่างเลยทันทีนะคะแต่ว่ารอบนี้ก็คือ กล้วยเขาไม่ยอมออกด่างเลยอะจะออกมิ้นท์หมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ เลยไม่แน่ใจว่าเกิดจากการที่อยู่ร่มเกินไปหรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะ เขาก็ปรับตัวให้ตัวเองสามารถอยู่รอดได้นะคะเนี่ยค่ะ ใบเขาจะค่อนข้างที่จะหนา พวกกล้วยน้ำว้าค่อมนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นลายซีดๆอย่างเงี้ยคือเป็นลายออกมิ้นท์หมดเลยนะคะ เนี่ยนะคะ รอบนี้ออกมิ้นท์หมดเลยจ้า นี่ค่ะ ปลูกครบปีนะคะ แต่ว่ารอบนี้กล้วยตานีก็ออกปลีพร้อมกันนะคะเนี่ยค่ะ กล้วยตานี เขาก็เลยล่มนะคะเนี่ย ต้นแม่ ด่างมากนะคะเนี่ยค่ะ แต่รอบนี้ออก ส่วนใหญ่จะออกมิ้นท์นะคะอันนี้ก็เลยเก็บเอาไว้ทำแม่พันธุ์หนึ่งต้นนะคะ อันนี้ยางกล้วยนะคะที่เปิดเนี่ยค่ะพอเราตัด กิ่งไปนะคะ แต่ตอนนี้ปลีเขาไม่ออกด่างแล้วนะคะเริ่มแรก ตอนที่ ออกปลีเนี่ยเขาจะออกด่างนะแต่ตอนนี้ไม่มีด่างแล้วนะคะเหมือนกล้วยปกติทั่วไปเลย เว้นแต่ตรง ข้อของเขานะคะที่ออกด่าง ไม่แน่ใจจะเห็นชัดไหมนะคะ ตรงข้อของเขาอะค่ะ ผิวก็จะออกนะคะถ้าเทียบกับใบกล้วยปกตินะ ใบไม้แบบปกตินะคะให้ดู ใบไม้ปกติก็จะเป็นสีเขียวนะเนี่ยค่ะแต่ว่าผิวของ กล้วยต้นนี้มันออกมิ้นท์เลยนะคะไม่มี ผิวเนี่ยไม่มีผิวด่างเลยอะ แต่มิ้นท์ ทั้งเครือเลยค่ะ น่ะดูสิ สีไม่เขียวเลยสีแบบอ่อนๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดได้ กี่หวี นับดูก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ ทั้งหมดได้9หวี นะคะ นะคะ อันนี้นี่เด็ด ออกไปแล้วนะคะเพราะว่า เขาผสมแล้ว นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีลูกไหนที่เกิดมีเมล็ดหรือเปล่านะคะเพราะว่าปลูกติดกับกล้วยตานีนะแล้วก็ออกพร้อมกันเลย ออกปีพร้อมกันนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็หมดเครือพอดี เหมือนกันเลยพร้อมกันเลยนะคะ หวังว่าจะมีเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่ใช่ว่ากล้วยทุกตัวจะมีเม็ดนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นตานีอย่างฟลอริดาเนี่ยไม่มีเมล็ดนะถ้าเพื่อนๆไปดูในเพจแล้วเห็นขายพวกฟลอริดาเม็ดนะคะ จะไม่มีนะคะ นี่ค่ะ โดยส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะไม่ค่อยมีเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพามาชมจ้า นะคะอันนี้ก็สูงแล้วค่ะ เนี่ยดูนะสูงใกล้กับเคียงกับใกล้กับต้นแม่แล้วเพราะว่า ถ้าหน่อไหนอะค่ะถ้าเราเอาไว้ติดกับต้นแม่หน่อนั้นจะโตไว เหมือนกับต้นนี้ค่ะ เป็นต้นลูกเขานะคะเนี่ยค่ะ พอตัดใบอื่นๆออกนะคะให้มีแสงใบของเขาก็จะเริ่มที่จะ สีเขาค่ะ จะชัดขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมเทียบกัน ระหว่างตัวนี้ไม่โดนแดดตัวนี้โดนแดดนะคะ พอนี้ตัดใบ ต้นแม่เขาออกนะคะแรกๆเขาร่มมากเพราะว่า นุ้ยชำได้ไม่กี่วันนะคะก็เอาลงเลย เนี่ยค่ะ ต้นแม่ขาวๆนะคะ ไม่ใช่เหลือง พวกนี้ถ้าอยู่ในร่มเขาจะเป็นสีแบบนี้นะคะ จะต้องปลูกแดดจัดนะ ถึงจะได้สีขาวนะคะ ใครมีพื้นที่เยอะๆก็หาพื้นที่ว่างๆนะคะ ก็จะได้สีขาวจัด นะคะ มีตัวแทนนะคะของต้นแม่นะคะ เห็นไหม สีด้านล่างก็จะเป็นสีมิ้นท์นะคะ เนี่ย ออกเขียวเนี่ย อันนี้สีมิ้นท์นะคะ อันนี้สี ด่างปกติเนี่ยค่ะ เห็นไหมความต่างของเขานะคะ จะ ต่างกันชัดเจนระหว่างสีนะคะ เนี่ยค่ะ ใบล่าง ใบอ่อน ใบอ่อนจะออกครีม เนี่ยนะคะ วันนี้นี่ก็พาเพื่อนๆมาชมกล้วยน้ำว้าค่อมเท่านี้ละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกกล้วยด่างนะคะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ